ผมขอประกาศว่า เงินอยู่นี่สองแสนเก้าสิบเก้าบาท สมทบกับรุ่นก่อนมาแล้วแสนหนึ่งเป็นสามแสน กับ เก้าสิบเก้าบาทกับทองหนักอีกสามบาทคันเห็นดีเห็นพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือในพี่น้องมาครับ เออเอาสาธุ
อันนี้ผ้าขวัญพี่น้อง ผ้าขวัญงานแต่งก็สิมีไข่ มีข้าวเหนียวเนาะกล้วย มีกล้วยอันนี้เขาเอิ้นอีหยังเนาะพ่อพามเนี่ย
อันเทียนเวียนหัวข้าจีนครับ
เทียนเวียนหัวค่าคิง คู่หนึ่งเนาะ
ฮะ ตอนนั้นก็มันอิ่ม
อันนี้เพิ่นเป็นพ่อพาม
น้ำดอก ใช่ล่ะครบไป หามันคือเท่า
กำลังถ่าเจ้าบ่าวอยู่ เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ไอ้เจ้าไปนั่งทั้งเรื่องหมอนี่ ไปทั้งเรื่องเจ้าผู้ใหญ่มานั่งคือผู้น้อยมันบ่ได้เด้
ผู้ใหญ่จังไดเพิ่นผู้น้อยนี่น่ะ
บ่เหลียวเด้อผู้ใหญ่
ผู้น้อยน่ะ
แนวทาง ครับคู่กรณีเขาคือกัน
เดี๋ยวทายไว้ก่อน อันนี้เอี้ย
นะครับ
อืมเอาวาน
อืม
เขาจะ
ก็ฝากไปทั้งแม่ครัวหยิบ มีหยังกินไปน้ำอยากต้มกินต้มอยากอ้อมกินอ้อมอยากจูกินจู
จ้า จนจำกันบ่ได้พี่น้อง
อยากผักกินผักแต่ว่าอยากท่วมหักนี่มันหายากแต่นี่
อยู่นำกันตั้งแต่ สมัยโบราณโบราณสมัยโดนๆบ่เนาะ
หายาก
สี่ห้าสิบปีบางสันซะเนาะห้าสิบ
จักสิไปหาใส่ความหัก นอกจากผู้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นนี่ดิ เมื่อนี้เพิ่นมีความหักความ
โทษเด้อ
จ้า
ความมักความแพงแหละดิ
อันนี้
ว่าสิร่วมหอลงลงกันได้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง
กล้วยพระเขา โอ้
ลูกสาวแม่วันนี้
บ่แมนบ่แมนอันนี้เพิ่นสิแต่งพระเขาใส่พระขวัญติ
ทั้งคู่ พร้อมทั้งคู่ว่าที่ สามีเพิ่นนั่นล่ะนะครับ
ปะ
อันผู้ที่เพิ่นถือแล้วนะก็จักหน้อยจักหน้อยก็ถือ
ปะ เป่า
จะว่ามัน อืมเมียน มันเออ มางวดก่อนมามัดจำไว้หลายไปไหนบ่กล่าวเนาะเออแต่รวมแล้วเป็นสามแสน เออบาทนี้ผมจะว่าจังซี่ คันเลื่อยจากสามแสนไปนั่น เป็นอันค่าว่าป่ายมันซะเป็นเก้า บาทหรือเก้าสิบเก้าบาทจังซี่นะ บัดนี้ยังเหลืออยู่สองแสน ทองอีกสามบาทเนาะ แม่นบ่ สองบาทบ่เอาสองบาทสองบาทได้ยินว่าว่าสามบาทว่าสองบาทท่าน มันเข้าใจกันบ่นี่เข้าใจกันบ่นี่
สามเอาสาม
สามบ่
นี่ก็เงียบ
เออสามบ่ได้ สามบ่ครับ เออนั่นล่ะเออผู้เจ้าสาวว่าสามบัดนี้ปู่กับย่ามาว่าสองมันก็เลยเป็นติดกันกันฆ่ากันเนาะ เออ เออบาทนี้เป็นสามเนาะบาทเนาะเออเอา บาทนี้เงินทองของขาวกับมาว่างลงนี่ซะบาท ยังเหลือเท่าไหร่ก็ว่ากันเท่านั้น อันอันเลี้ยวไปก็คือเลี้ยวไปเอาแตะซุ่มมันเหลือ เอาแตะซุ่มมันยัง
เหลืออยู่สองแสนบ่
ยังเหลือสองแสนกับ กับเก้าสิบเก้าบาท หรืออย่างก็เพิ่มมาเก้าร้อยเก้า
มันลงเก้ามันได้เก้า
ลงเก้า
ใหญ่เลยครับ ฉีกออกแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
คันคันมันง่ายกับไม่หนียากกับอยู่นี้เออมันมีคือกัน
นี่ยังไง
เข่า
ต้องพอแต่
หน้าเกิน เออ
โอ้
แต่ว่าเขาตั้งมาครบแล้วแต่ว่าว่ามันหน่อยก็เลยเอา
เออให้เรา
เอออันนั้นผสมแล้วทีเดียวเลย เพื่อยุบขึ้นมาใหม่
บ่ต้องสั่นบ่ต้องสั่น สั่นกับสั่นสู่หรอก พุ่นพุ่น
สี่สี่ สี่ละ อันนี้เคยไปเป็นหลายล้านแล้วแต่ก็ไปเกินมันเลยบ่ไปสั่น
จอดกันเลยจอดกันสวยเลย
วางมาวางลงเกินไป เอาเก้าสิบเก้าบาทก็ว่างลงเกินครับ
ไปเก้าสิบเก้าบาท
ครับครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ว่าเพิ่มเติมมาอีกเนาะ
เอาทอง ชื่อได้หรอ
ใครออกใครออก ฮะ
เบิ่งชื่อบอกชื่อว่าชื่อว่าจังไดมาสู่ขอของนางหยังนางหยังสิแม่
อืม
นั่น
วันไม่วันนี้ก่อน
เรือแหวนเอาไว้ก่อน
เอาเอาไว้นี่ซะก่อน ใส่ใส่แหวนเอาลงเอาลงเบิดเลย
แม่เอาแหวน
เอาลงมาเบิดเลยทั้งทั้งเอ่อทั้งแหวนทั้งสร้อยทั้งทองอย่างว่างสามบาทก็เอาว่างมันไปเบิดเลย ครับหงายไว้น่ะหงายหงายเออหงายไว้ อืม มือกล่องมันไทย อันนี้บ่ได้นับเนาะ ไว้เนื้อเสียใจก็โลดแม่นบ่เออจังได๋ก็เป็นท้องแผ่นเดียวกันแล้วเออคันสิตัวกันไปที่เดียวนี้ไว้ภาคหน้าให้สิคักพอนี่แม่นบ่เออฉะนั้นแล้วมื้อนี้ไว้ใจเสียใจกันครบเคียงทุกสิ่งทุกอย่างเออเงินก็พอแล้วทองก็ครบแล้ว บัดนี้คือว่านายอนุชานี่ล่ะมีความสมัครรักใคร่ต่อนางละวีวันฉะนั้นแล้วพ่อแม่ก็ตกลงเอ่ยเปยใจกันดีแล้วมาสู่ขอลูกเต้าให้ มาสู่ขอลูกให้เป็นสะใภ้คือนางละวีวัน ไปเป็นสะใภ้ฉะนั้นแล้วผู้นี้ก็ได้รับอันลูกชายมาเป็นลูกเขยผู้หนึ่งอีก ต่อไปนี้ทั้งสองข้างล่างฝ่ายหักแพงผงดองกันเออหักกันแพงกันแต่ว่าเงินทองของขาวนี่เป็นของนอกกายบ่ตายก็หาได้เพิ่นว่าฉะนั้นแล้วแล้วคือน้ำจิตน้ำใจนี่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสู้ขู่สู้คนทั้งสองข้างล่างฝ่ายที่เป็นผู้หักผู้แกนกันต่อไปภายภาคหน้าเนาะพี่น้องเนาะเออเอา บาดนี้ พ่อละดีเนาะบาดนี้เนาะ
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้วดีงามแล้วประกาศ
บาทนี้ ผมขอประกาศว่า เงินอยู่นี่สองแสนเก้าสิบเก้าบาทสมทบกับรุ่นก่อนมาแล้วแสนหนึ่งเป็นสามแสน กับ เก้าสิบเก้าบาทกับทองหนักอีกสามบาทคันเห็นดีเห็นพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือเนี่ยพี่น้องมาครับ สาธุ เอา ญาเจ็บประวอนท้องออกซะก่อนครับ เอาไปมอบให้ลูกชายไว้
ลูกไส้ไว้กับป้อมลูกไส้
เอาเอาไปไว้ให้ลูกชายไว้ อันนี้มันเป็นของคนละส่วน
เอาอัน ของมงคลเอาของมงคลมาข่อยมาเลย
เออเดี๋ยวมาเจียมอีกก่อน
งอกงามแน่
เออบาทนี้เด้อเอา
เอามาโรยนะเอามาโรย
บาทนี้เด้อเอามงคลมานำอยู่บ่
เอาไปเป็นทั่วเป็นง่ายอยู่ข้างใน
นี่ละนี่ละนี่ละ
อ๋อเนี่ยเอา
อยู่ในนี้แล้ว
เอาให้อยู่ดีมีสุขให้อยู่ดีมีแห้งหายจากคอหายจากเขียนหายจากเวรหายจากไข้เด้ออยู่ดีคงมันอายุมันคนยื่นผู้สิมาเพิงผ้าอาศัยก็ดีผู้ที่อยู่เป็นหลักเป็นฐานก็ดีหักกันแพงกันตลอดรอดฟังสาธุ
งอกให้เงยคือทัวคือ
หมู่เจ้าเอาหมู่เจ้าบันเอาบันเอาบัน อืมหมู่กับยาเอา เอาบานเอา
เฮ็ดเอา
หยิบจังน้อยก็ได้ดอกบ่ต้องหยิบหลายเลยหยิบจังน้อยก็ได้เออเอาเว้าเลย เอา เอาผู้นี้หยิบตั้งพี่ก็ได้เนาะ นี่นี่นี่มันเข่ามีเข่ามีทัวมีง่ายอยู่นี่เออนี่ละหยิบเออเท่านี้ก็ได้เออเอาแล้วก็แล้วหยิบเท่านี้ก็แล้ว
มีเหี้ย
หยิบอยู่บ่
เอาเลยเจ้า
เอาปูกับยากับนี่ก็พอแล้วล่ะคุณก็กำลังเจ้า ขัง
เออเอา ข้ามหน้าพูดหลังละเออ
ไม่บ่
เบิดแล้วบ่
เดินไป
ว่างไป
แทนได้เบิด
เอาให้เอาให้ลูกชายไป อ่ะ เอามามา
ยาใหญ่ข้างหลัง
สาธุโมทนาพี่น้องครับ
เงินคำกับทำมาค่ะเออให้ร่ำให้รวยดีไม่แห้งทั้งสองคน
ไปได้สิ
คุณน่ะนะไม่ต้องมี
หน้าก็จะเฝ้าไป สิมีขอ
มีเงินล้านเงินสี่ล้านห้าล้านไหลเข้ากระเป๋า
มา มาอำนวยอวยพรอำนวยอวยไส้ให้ลูกให้หลาน มา มาเข้ามา
มามีไงเขา
มาเข้ามา เออ อ่าอ่า เอาญา เดี๋ยว ยับไปทหารเจ้า เนี่ยมา อันนี้ เป็นผู้ยาผู้มอบเงินมอบทองให้ผู้เมียทั้งผู้เจ้าสาวหาเป่า เออ เอาเงินก็มอบให้แล้ว ลูกชายก็มอบให้แล้วเบิ่งดูแล้วเด้อบัดเออเบิ่งแต่เงินปีละไปฮอดลูกชายพุ่นละเออเอาเอาไป ลูกไปมาไปเบิ่งบัดนี้
เห็นไหมลูกไผ่ลูกไหน เอาลูกไฟข่อยมาเถอะแม่อยู่ไส
เจ้าบ่าวแล้วไปรับเอาเนาะ
เอามา
แม่นผู้ใด
เอามาให้เบิ่งกันนะ
ซองเบิ่งกันนะลูกซองเบิ่ง
เอามามาเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ
ผู้ใดก็ไปจูงแขนมาเอาตัว
ซองเบิ่ง
แม่นผู้ใดมันหลายคน แม่นผู้ใดก็ไปเบิ่งเอาตัว
มามาแม่นบ่
เอาเจ้าบ่าวน่ะ
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่
เออไปจูงเอาตัว
เออนำคนนำคนนี้กันน่ะแม่นบ่
เออเทียเพิ่น
ผู้นี้บ่ลูก
เทียเพิ่นเอาผู้อื่นมาให้ ผู้ใดเจ้าของก็ไปจูงเอาตัว
บ่แม่น แม่นบ่ผู้นี้ล่ะ บ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่นก็มานั่งเอานั่นออกนั่นน่ะนั่นออกไปนะ
เอามาไว้เอาไว้เอาไว้ทั้งทั้งก็ได้ตัวเอาไว้ทั้งโต๊ะซะก่อนก็ได้ตัว
เอาไปไป
ผู้นี้แม่นบ่ลูกล่ะ เอาสิแม่นผู้ใดเนาะบัดมันเบิดแล้วนี่นี่ เบิดแล้วนี่นี่
บ่เบิดบ่เบิดบ่เบิด
ฮะ ยังเห็นอยู่บ่อย่างนี้
เดี๋ยวไม่รู้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เข้าใจ
มากันน่ะ มันเหลือผู้เดียวนี่สิให้เรียกนี่ เหลือผู้เดียวสิให้เรียกแม่นบ่ผู้นี้
ลูกจับ
ฮะ
ลูกจับแขนดึงมาลูกหลานลูกจับแขน
แม่นที่นี่ ลุกขึ้นเอาลุกขึ้น
ลูก เออจับแขนหน่อยดึงมาจับแขนซ้ายมือซ้ายนี่ล่ะ
ถึงแล้วนะ
เออถือแล้วล่ะมา
เอามันก็เรียกคนบ่ผิดตลาด
ไป
เออมาคือกันกับเฮาเนี่ยคันมักผู้ใดก็เอาผู้นั้นนี่
อย่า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 เอาตีนส้นกันนะ
เออ
ยังไม่อยู่ด้วยล่ะ
มามายายยับเข้ามาพี่
อย่ามาพี่ มา
หูมานั่งไก่แท้หู
อย่ามาอย่ามา
หูไก่ไก่
อย่ามาอย่ามา
หูก็มาใกล้ๆตัวเออ
อย่ามาอย่ามา
ข้าเขาเสาแล้ว
นายอย่ามาพี่นาย แขนให้เจ้าสาว เอามา อันผูกน้อยผูกหลายแล้วแต่เจ้าภาพแต่ท่าแล้วแต่พ่อแต่แม่เห็นใจผมเห็นใจลูกหลานเด้อ ทั้งเจ้าบ้านเขาผูกแขนทั้งพี่
ผู้สั้น
ผู้สั้น
ใส่เราอันไม่อยู่ใส่
ไม่บ่มาครับ
ยังบ่ได้
มันมาบ่ได้
บ่ฮอด
มันไกล
ความทางมาบ่ได้
เอาผู้ทั้งนอกก็สิบ่ได้ยินอยู่บ่
มันบ่แม่นจังซั่น คันบ่ได้ยินเสียงเจ้าของผู้ว่าก็ใจสิขาดคือกัน
เอาอันกกรณีพยาพามบา
เออ
เริ่มให้ลูกให้หลานฟังใหม่ว่า หนึ่งพิธี
มาผูกคอต่อแขน เอาทั้งเจ้าบ่าวผูกแขนทั้งเจ้าสาวนี่ผูกแขนนั่นแหมผูกแขนผู้สั้น
อ๋อ เอากรณียังซี่
บาดนี้ทั้งเจ้าป้าทั้งเจ้าสาวนี่มาผูกแขนผู้สั้นทั้งพี่
เอาแขนฝ่ายนั้น อ่าครับครับ
อ่า
กรณีผูกแขน
ผูกแขนคู่สั้น
คู่สั้น
ผูก
ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาว
หลายแล้วแต่พ่อแต่แม่
แม่ยิ่งผูกผู้ชายผู้ชายผูกแม่ยิ่ง
อ่า
อ่าครับผมใช่ละแม่พันธุ์เลย
เบียงกันเบียงกัน
ไขออกมาโลดสอบกันมื้อนี่
ไขสอบรอด
เออผูกหลายๆอืมเบิ่งคู่สั้นทั้งผู้ชายนั่นนั่งว่ามันหงกินเป่าเว้ยเป็นแต่ซื่อสัตย์ยุติธรรม
สบายสบาย
เอามาแม่ลูกเอามามามา
ขอยาก็เป็นเถ่า
ลุกขึ้นแม่
ขอยาก็ไม่เถ่าครับ
ยาก็แม่เฒ่ายา
อันเบียงเบียงไปลูกลูกเอาปุ๊บเออเบียงกันเบียงกัน เข้าทั้งหลังครับเข้าทั้งหลัง
นั่นมาคล้องเอาลูกไผ่ผู้นี้ไปคล้องเอาลูกเขย
เออเข้าทั้งหลัง
เจ้ากระตูกแล้วดิ
เออเอานี่นี่นี่มามานั่งตัวนี้ครับมานั่งวางนี่ผู้ยาเออเออนั่งครับครับครับคล้องพ่วงมาไล่เอาลูกไผ่ จะเป่าคล้องเด้อ
เดี๋ยวผมสิบอก
คล้องกันเด้อคล้องกันเอาทุกคนประนมมือขึ้นลูกหล่ะไว้หนาเสียงเสียงไปอันนี้ให้ให้หาพวงมาไล่เออเอา
เสียงไปเสียงมัน
โยไว้เด้อให้มือกล้องคนไทยเอาจะเป้าคอยเฮ็ดเอาคอยเฮ็ดเอาคล้อง
ซ่า
เอาคล้องมันเอา เอาคล้องนั่นลูกหล่ะเอาหมอบลงเจ้าหน่อยลูกก้มลงเจ้าหน่อยเอออย่าเป้าอย่าเป้าบ้างอย่าเป้าจับไว้ก่อนบาดนี่ จับว่าเลี้ยวเบิ่งกล้องบาดนี่เออ จับไว้เลี้ยวเบิ่งกล้องก่อน เออนั่นล่ะเลี้ยวเบิ่งกล้อง
อ่ะมองกล้องครับผม
พันเดี๋ยวไปทำกล้องพัน
อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับผม
ให้สายตาไปเลยรับพอที่บ่
ครับบอกพี่
จอบทดีก่อน
นั่นล่ะ
พนมมือตัวพนมมือ
ก้มลงนี่นะ
อัน นบกราบเอาเจ้าบาทเนี่ยได้อลูกหลากราบสามเจ้าบาทเนี่ยเด้อ
อันนี้ใส่ว่าจะ
ใช่
เออ
จ้านี่แหละ
เอาเพราะว่า นบเอาเงินนี่ ให้เบิดมือนบเอาเบิดมือ
เอามืออ่อนๆโลดเพิ่นเอาให้ไหวเบิดมือก็ได้ลูก
เมื่อหนึ่งตั้งไว้ลูกหลานตั้งนบไว้สิเออเออเออจัง คอยเฮ็ดผู้เฮ็ดก็คอยเฮ็ดมือกล้องเพิ่นสิได้ถ่ายนำ
แต่มาหลายคู่แล้ว
นะอันพอยังพามบ่เคยเห็นเคยเห็น
เคยเห็นเคยเห็น เคยบอก
เออ จากนี้มานี่ก็เห็นหลายคู่แล้ว ได้กี่ไร
ถ้าบอกว่าบอกคือจังเคยเห็น
เบิ่งแต่มันข้าวพวกเสากับว่าเฮ็ดบ่ได้คล่องอันนี้บ่ได้ต้องเวลาคล่องแล้ว กล้องมือเดียวมันบ่มือนี่
อันเป็นยัง
ฮะ
มือเดียวเป็นยังเป็นยัง
บ่บ่เป็นหยังแต่ว่าก็มันบ่อังน่ะนะมือว่านนี่สามตัวสี่ตัวไว้ว่านวุ่นกันอยู่ว่า
ง่ายมันได้ก็เรียนตามัน หมอสูตรตายิงหมดเลย ตายเอาตายเอา
ตายไว้เสียบตาแห้งเสียบตา
อยู่ในห้องน้องเปิดกัน
นะแล้วเราไม่ว่า
แหวนแหวน
อ่า
ไหวนะก่อนลูกเอาแหวน
เออ
เออ
เอาแหวนแหวนน้ำยังแหว
แหวน นแหวนยังไม่แล้วสุแนว อืมของผู้ชายวงหนึ่งบ่ เออเอาให้ผู้หญิงสวมให้ผู้ชายก่อน นะบ้านเฮ็ดใส่น้องมือก็ได้ คือสุกพอดีเลย เดี๋ยวเบิ่งกล้องลูกหล่ะเดี๋ยวเบิ่งกล้องน้ำเออเออ
แม่มือกล่องนะ
เออกล้องน้ำ
ไหวอ้ายไปตัว
เอามาครับ อ่ะ
อ่า
อ่ะทำท่าสวมแหวนมองกล้องหน่อยทำท่าสวมแหวนมองกล้องหน่อย
อ่า
ยื่นมือออกมาเจ้าบ่าวนั่งใหม่นั่งหันหันมาตรงๆนี่แหละนั่งพับเพียบโอเค
อ่ะ
อ่ะโอเคมา
ทำท่าสวมทำท่าสวม
อ่ะทำท่าสวมใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เออมือมือมือแม่มือแม่มือแม่ทำท่าสวมแหวนแม่
โอเคไม่ไม่ต้องมือไปบังแหวน เอานิ้วโป้งออกโอเคเห็นแหวนโอเคทำท่าสวมครับผมมองกล้องครับ อ่ะมามองกล้องหนึ่งสองมือนั้นไม่ต้องประกบมือนั้นทำท่าสวมไม่ถึงหนึ่งสองครับ หนึ่งสอง อ่ะเจ้าบ่าวหอมแหวนเจ้าสาวหน่อยหอมแหวนหน่อยเออ
เมื่อหอมแหวนยังหอมแก้มลูก
โอเค อ่ะ
เอาหอมแก้มอีกบาทหนึง เออเอานั่นละ